เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แนะนำปีกนกปรับองศา Nissan Frontier นะครับคันนี้เป็น Nissan Frontier เป็นตัวเตี้ยนะครับผมคือถ้าตระกูลประเภทนิสสันถ้าปรับ ความสูงขึ้นนะครับในระดับที่ 2 นิ้วถึง 2 นิ้วครึ่งครับ มุม camber ของเขาจะเปลี่ยนนะครับผมเพราะฉะนั้นปีกนกปรับองศาตัวนี้จะช่วยได้นะครับมุม camber ที่อยู่ด้านข้างๆเนี่ย เวลาตั้งศูนย์มันก็จะลงง่ายๆนะครับผมพร้อมกันแล้วก็ ปีกนกสร้างและออกแบบให้สำหรับ Frontier โดยเฉพาะนะครับผม แล้วก็มีความ เหล็กนี้ก็หนาแข็งแรงมุมองศาที่ได้นะครับถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ ดีที่สุดเลยของ Nissan Frontier นะครับตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่2นะครับจากเวอร์ชั่น1นะครับเวอร์ชัน1มุมองศา ยังไม่ลงนะครับเวอร์ชันที่2นี้บอกได้เลยว่าการตั้งศูนย์หรือว่า <coughs> ปรับความสูงที่2นิ้วถึง2นิ้วครึ่งนะครับก็จะ <coughs> ได้สัดส่วนที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมในงานของเขาก็จะมีลูกหมากใหม่นะครับผมแล้วก็บูทก็อัดเข้าไปตามปกติของ standard รถนะครับผมลูกหมากที่ได้ก็จะเป็นของ Nissan Big M นะครับของเขาก็จะลงกันเลย taper นะครับผมสามารถจับขันน็อตแล้วก็เปลี่ยนจุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งก็คือ อัดจระบีได้นะครับในระยะเวลาประมาณสัก6เดือนหรือ1ปีนะครับมาอัดจระบีครั้งหนึ่งเพื่อยืดอายุการทำงานของลูกหมากนะครับผมก็ คุ้มค่ากับการซื้อนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่ติดตั้งปีกนกเข้าไปแล้วนะครับผมตอนนี้ทำความสูงได้ที่2นิ้วครึ่งนะครับเพื่อนๆดูลักษณะตอนที่ความสูง นะครับ ดูจากซุ้มล้อนะครับหน้าหลังนะครับไล่ๆกันแล้วนะครับผม อย่างที่ใส่แม็กเคยใส่ถึงเบอร์31นิ้วนะครับผมหรือไม่ก็เป็น265 70 R16 นะครับ ก็ลงแล้วนะครับผมตอนนี้มุม camber นี้ครับนี่ได้ความสูงแบบลอยๆนะครับ camber ซ้ายนะครับผม นะครับ นะครับ camber ขวานะครับลงเป๊ะเลยนะครับผม นะครับดูที่ระดับความชันของปีกนกครับเพื่อนๆนะครับ ความชันของปีกนกก็คือมีความชันนะครับแต่ว่ารถก็ยังขับนุ่มอยู่นะครับผมด้วยความที่ปีกนก เรา เป็นเวอร์ชั่นที่ลงตัวแล้วนะครับผม นะครับดูเนื้องานกันเลยครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับงาน จับขันน็อตเลยตั้งศูนย์ง่ายนะครับ โอเค อ่ะเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณ ครับ